เรามาเริ่มกันที่ภาพข่าวที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก ๆ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คือภาพปฏิบัติการร่วม 3 ชาติ ไทยจีนและก็เมียนมา ที่บุกทลายฐานทัพใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนคือราบเป็นหน้ากลองเลย แต่ในเวลาไล่เลี่ยกัน แนวรบชายแดนไทยกัมพูชาก็ลุกเป็นไฟขึ้นมาเหมือนกัน มีทั้งเสียงปืน เสียงระเบิด แต่พอไปดูรายละเอียดแล้วมันกลับไม่ใช่สงครามแย่งชิงดินแดนแบบที่เราเคยเห็นกันเลยค่ะ การเจาะลึกของเราวันนี้ เราเลยจะมาสำรวจกันว่า ปฏิบัติการที่ดูเหมือนจะแยกกันคนละที่เนี่ย มันเชื่อมโยงกันยังไง โดยเรามีข้อมูลจากหลายแหล่งข่าวเลยค่ะ ทั้งไทยโพสต์ ผู้จัดการออนไลน์ ข่าวสด แล้วก็ Post Today เพื่อจะมาหาคำตอบกันว่า สิ่งที่เราเห็นนี่คือจุดจบของกองทัพสแกมเมอร์หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสงครามรูปแบบใหม่กันแน่ ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ตั้งแต่ปฏิบัติการทางทหารที่ชายแดน ไปจนถึงเกมการเมืองที่มหาอำนาจกำลังเดินหมากกันอยู่ แล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มันรุนแรงกว่าที่เราคาดไว้เยอะมาก เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราทุกคนมากกว่าที่คิดครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องใหญ่ที่สุดก่อนเลย ปฏิบัติการที่เมียนมา เห็นภาพแล้วบอกตรงๆว่าตกใจมาก คือภาพที่เขาบุกทลาย KK Park กับชวยโกโก้ ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย แต่ที่ทึ่งคือวิธีการจัดการ มันไม่ใช่แค่การเข้าไปจับคนร้ายเฉยๆ แต่นี่คือการเอารถแบ็คโฮไปทุบตึกทิ้งเลย ทำลายจนเหลือแต่ซาก คำถามคือทำไมต้องทำกันรุนแรงขนาดนั้นคะทำไมไม่แค่จับกลุ่มแล้วก็ปิดไปเฉยๆ
นั่นแหละครับ คือคำถามที่สำคัญมากและคำตอบก็อยู่ในภาพความรุนแรงนั่นแหละครับ การที่เขาทุบทำลายทิ้งอย่างถาวรแบบนั้น มันไม่ใช่ปฏิบัติการตำรวจธรรมดา แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนที่สุด การทุบตึกสูงที่เป็นฐานปฏิบัติการให้กลายเป็นแค่กองซากปรักหักพังเนี่ย มันคือการประกาศว่าที่นี่ไม่มีวันกลับมาเปิดได้อีก เป็นการปิดตายถาวร เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากว่าครั้งนี้คือการตัดรากถอนโคนอย่างแท้จริง ไม่มีการประนีประนอมอีกต่อไป
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าแค่จับคนไป เดี๋ยวพอเรื่องซาก็อาจจะมีกลุ่มใหม่เข้ามาใช้ตึกเดิมได้อีก
ถูกต้อง
แต่นี่คือทำให้มันใช้การไม่ได้ไปเลย
ถูกต้องครับ และความจริงจังนี้มันสะท้อนจากการที่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงเลย ในข่าวระบุชื่อเลยว่านายหลิวจงอี ซึ่งเป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีน บินมาดูพื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะครับ
โอ้โห ระดับผู้ช่วยรัฐมนตรีเลย
ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ระดับท้องถิ่นคุยกันแล้ว แต่มันคือการสั่งการจากรัฐบาลกลางของจีนโดยตรง เพราะว่าคนจีนคือเหยื่อรายใหญ่ที่สุดของขบวนการพวกนี้ ความเสียหายมันมหาศาลจนรัฐบาลจีนยอมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ผลที่ตามมาก็คือภาพที่เราเห็นในข่าวคือสแกมเมอร์ชาวจีนจำนวนมากถูกจับได้ตอนพยายามหนี แล้วก็มีภาพห้องกักตัวในเมืองเมียวดีที่แบบอัดแน่นไปด้วยผู้ต้องหารอส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่จีน ดูแล้วเหมือนฉากจบของหนังเลยนะคะ
ใช่ครับ และเพื่อให้การปราบปรามมันต่อเนื่องไม่ใช่แค่ไฟไหม้ฟาง สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการตั้งกลไกความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมาก เรียกว่า คณะทำงานร่วมหรือ Joint Task Force ระหว่าง 3 ประเทศเลย เป้าหมายคือเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรอง แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายที่เหลือให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง คือทำงานกันแบบ real time เลย
24 ชั่วโมงนี่เร็วมากเลยนะคะ เหมือนตั้ง war room ร่วมกันเลย
ใช่ครับ เขาใช้หลักการที่น่าสนใจมากว่า อาชญากรรมไร้พรมแดน การปราบปรามก็ต้องไร้พรมแดน ซึ่งกลไกนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแลกเปลี่ยนข้อมูลคนร้าย แต่มันลามไปถึงการตัดปัจจัยพื้นฐานด้วย เราจะเห็นว่ามีการประสานงานให้ฝั่งไทยช่วยตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัดไฟฟ้าที่ส่งข้ามไปฝั่งนู้น ซึ่งมันคือการตัดแขนตัดขา ตัดเส้นเลือดใหญ่ของแก๊งพวกนี้ไปเลย
อือฮึ
เพราะธุรกิจของเขาอยู่บนโลกออนไลน์ พอไม่มีเน็ต ไม่มีไฟก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ คือที่เมียนมานี่เหมือนปฏิบัติการทางทหารที่ใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศเข้าจัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลย แต่ในขณะเดียวกันที่ชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์มันดูแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลย ที่เมียนมาเหมือนการบุกจับ แต่ที่กัมพูชานี่เหมือนสงครามจริง ๆ มีการใช้อาวุธหนักยิงสู้กันเลย มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ
นี่คือจุดที่เรื่องราวมันซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับเลยครับ ในขณะที่ฝั่งเมียนมาเป็นการร่วมมือกัน แต่ฝั่งกัมพูชาคือการปะทะกันโดยตรงเลย เริ่มจากการยิงตอบโต้กันด้วยอาวุธหนัก แต่สิ่งที่แปลกและน่าสนใจมากคือ เป้าหมายที่กองทัพไทยเลือกโจมตี มันไม่ใช่ค่ายทหารแบบที่เรารบกันในอดีต แต่กลับเป็นอาคารพลเรือน อย่างเช่น กาสิโน โรงแรมหรือรีสอร์ทหรูอย่างน้อย 6 แห่งในฝั่งปอยเปต
เดี๋ยวค่ะ โจมตีโรงแรมกับคาสิโนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
มันจะกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศได้ง่าย ๆ เลยสิคะ การโจมตีเป้าหมายพลเรือนนี่มันผิดกฎการทำสงครามชัด
ปกติแล้วใช่ครับ แต่ครั้งนี้กองทัพไทยเตรียมตัวมาดีมาก มีการให้เหตุผลที่พลิกเกมไปเลยว่า อาคารพลเรือนเหล่านี้มันไม่เป็นพลเรือนอีกต่อไปแล้ว
ๆ อ๋อ
ชัดเจนเลยครับว่า สถานที่เหล่านี้ถูกใช้เป็นศูนย์บัญชาการรบ เป็นโกดังเก็บอาวุธ เป็นห้องควบคุมโดรนที่บินเข้ามาสอดแนมในฝั่งไทย หรือแม้กระทั่งเป็นที่ตั้งของพลซุ่มยิงที่ยิงใส่ทหารไทย เพราะฉะนั้นการโจมตีเป้าหมายเหล่านี้จึงมีความชอบธรรมในทางทหาร นี่คือสิ่งที่เรียกว่า สงครามไฮบริดหรือ hybrid war ครับ คือเส้นแบ่งระหว่างเป้าหมายพลเรือน กับเป้าหมายทางทหาร มันพร่าเลือนไปหมดแล้ว
โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็วิธีสื่อสารไปเลยนะ ซึ่งจุดที่น่าทึ่งที่สุดคือการเปลี่ยนเรื่องเล่าหรือ narrative ของกองทัพไทยเนี่ยแหละค่ะ เห็นแถลงการณ์ที่เขาใช้วลีว่า "Scam Army equals global threat Thailand equals frontline defender" แปลง่ายๆก็คือกองทัพสแกมเมอร์คือภัยคุกคามของโลก และประเทศไทยคือแนวหน้าผู้พิทักษ์ นี่มันฉลาดมากเลยนะคะ
มันฉลาดแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ การวางกรอบแบบเนี้ยมันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของไทยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากเดิมที่อาจจะถูกมองเป็นผู้รุกรานในข้อพิพาทชายแดนธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นตัวแทนประชาคมโลกที่กำลังลุกขึ้นมาต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกแทน
อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องของไทยกับกัมพูชาอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของไทยในฐานะตัวแทนฝ่ายดีที่กำลังปราบปรามเหล่าร้ายเพื่อปกป้องประชาคมโลก
ซึ่งพอวางกรอบแบบนี้แล้วแรงกดดันทางทูตจากนานาชาติก็น้อยลงไปเยอะเลยสิคะ เพราะใครจะมาประณามประเทศที่กำลังปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอยู่
ถูกต้องครับ มันลดแรงกดดันได้อย่างมหาศาลเลย และประเด็นเรื่องแรงกดดันทางทูตนี่แหละครับ ที่มันน่าสนใจมาก เพราะปกติแล้วเวลาไทยกับกัมพูชามีเรื่องยิงกันที่ชายแดนปุ๊บสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากับจีน จะรีบออกมาแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงแทบจะทันทีเลย
ใช่ค่ะ
แต่ครั้งนี้เงียบกริบเลยครับ ซึ่งความเงียบเนี่ยแหละครับ ที่มันดังที่สุด
ความเงียบที่ดังที่สุด หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ามันมีความหมายซ่อนอยู่ครับ สื่อต่างประเทศอย่างบลูมเบิร์กวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากว่า ท่าทีของสหรัฐในครั้งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนการให้ไฟเขียวโดยปริยาย หรือที่เขาใช้คำว่า tacit green light
ไฟเขียวโดยปริยาย ให้ไฟเขียวทำไมเหรอคะ ทำไมสหรัฐถึงอยากให้ไทยไปโจมตีกัมพูชา
เพราะเป้าหมายที่ถูกโจมตีบางส่วนในฝั่งกัมพูชา มีความเชื่อมโยงกับนายทุนใหญ่คนหนึ่งที่ชื่อตรีเพียบครับ
ตรีเพียบ
ซึ่งคนนี้เป็นคนสนิทของฮุนเซน และที่สำคัญที่สุดคือ เขาเป็นบุคคลที่อยู่ในบัญชีคว่ำบาตรของสหรัฐอยู่แล้ว
อ๋อ
ในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็พัวพันกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ดังนั้นการที่ไทยเข้าไปจัดการถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มทุนที่เชื่อมโยงกับบุคคลคนนี้ มันก็เหมือนกับว่าสหรัฐได้ประโยชน์ไปด้วย โดยที่ตัวเองไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย แค่นั่งดูเงียบๆก็พอ
อย่างนี้นี่เอง คือสหรัฐก็แฮปปี้ที่มีคนช่วยจัดการเป้าหมายของตัวเองให้ แล้วจีนล่ะคะ ทำไมจีนถึงเงียบไปด้วย ทั้งๆที่จีนก็ลงทุนในกัมพูชาไว้เยอะมาก
บทบาทของจีนนี่ซับซ้อนกว่าอีกครับ เรียกว่าเป็นการเดินเกมแบบเหยียบเรือสองแคมเลย ด้านหนึ่ง จีนสนับสนุนปฏิบัติการของไทยอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะอย่างที่เราคุยกันตอนต้นว่า คนจีนคือเหยื่อรายใหญ่ที่สุดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ ความเสียหายมันเข้ากระดูกดำของเขาเลย ถึงขั้นที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนออกมาพูดเองแบบไม่ไว้หน้าเลยว่า รัฐบาลกัมพูชามีความเชื่อมโยงและมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์
แรงมากเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นทางการจีนพูดตรงขนาดนี้
แรงมากครับ แต่ในอีกด้านหนึ่ง พอการปะทะมันเริ่มจะบานปลาย จีนก็รีบสวมบทผู้ไกล่เกลี่ยทันที มีรายงานข่าวว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของจีน โทรศัพท์สายตรงหารัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งไทยและกัมพูชาเลย บอกให้ใจเย็นๆ แล้วก็ให้หยุดยิงกันได้แล้ว
อ้าว สรุปคือยังไงกันแน่คะ จะให้รบกันต่อหรือจะให้หยุด
นี่แหละครับคือความซับซ้อนของเกมการเมืองจีน คือจีนต้องการให้ไทยปฏิบัติการทางทหารเพื่อสั่งสอนและกำจัดแก๊งสแกมเมอร์ที่สร้างความเดือดร้อนให้คนของเขา แต่ในขณะเดียวกัน จีนก็ไม่ต้องการให้มันบานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ
อือหือ
เพราะมันจะกระทบกับโครงการลงทุนมหาศาลของเขาในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะโครงการ 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative มันคือการรักษาสมดุลที่น่าทึ่งมากครับ คือใช้ไทยเป็นเครื่องมือจัดการปัญหา แต่ก็คอยคุมเกมไม่ให้มันลุกลามจนกระทบผลประโยชน์ใหญ่ของตัวเอง
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องยิงกันที่ชายแดนแล้ว แต่มันเป็นเกมซ้อนเกมที่มหาอำนาจกำลังเล่นกันอยู่ แล้วผลกระทบจากปฏิบัติการทั้งหมดนี้ มันส่งผลต่อกัมพูชาโดยตรงยังไงบ้างคะ
รุนแรงและรวดเร็วมากครับ ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหายอย่างหนักเลย จนสื่อต่างชาติบัญญัติศัพท์ใหม่ให้เลยว่า Scambodia ที่มาจากคำว่า scam บวกกับ Cambodia
Scambodia
คือกลายเป็นดินแดนแห่งสแกมเมอร์ไปแล้ว ซึ่งมันส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจแบบทันทีทันใดเลย
มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับ ชัดเจนมาก คือกรณีของ trip.com ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มจองการท่องเที่ยวออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของจีน และเป็นที่รู้จักทั่วโลก เขาเพิ่งจะเซ็นสัญญา MOU เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวกับรัฐบาลกัมพูชาไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พอข่าวนี้ออกไปเท่านั้นแหละครับ โดนทัวร์ลงยับจากทั้งผู้ใช้งานชาวจีนและชาวไทย
ทัวร์ลงเรื่องอะไรคะ
เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวครับ คนแห่เข้าไปคอมเมนต์ว่า จะบ้าเหรอ จะให้เรากรอกข้อมูลบัตรเครดิต พาสปอร์ต เบอร์โทรศัพท์ ลงในระบบที่เชื่อมกับประเทศที่เป็นศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะ กระแสตีกลับมันรุนแรงมากจนสุดท้าย ผ่านไปแค่ 16 วัน Trip.com ต้องรีบออกมาประกาศระงับความร่วมมือทั้งหมดทันที
โห 16 วันเองเหรอคะ
16 วันครับ
คือเซ็นสัญญาใหญ่ระดับประเทศไปแล้ว ต้องมายกเลิกใน2 อาทิตย์เนี่ยนะ โอ้โห นี่มันหายนะทางภาพลักษณ์ชัดๆเลย
ทั้งเรื่องนักท่องเที่ยวที่ยังไม่กลับมา ปัญหาคนตกงาน ภาวะหนี้สินภาคครัวเรือนที่สูงมาก จนรัฐบาลต้องออกมาตรการพักชำระหนี้ให้ประชาชนกับทหาร แล้วยังต้องไปขอความร่วมมือบริษัทเอกชน ให้ช่วยหักเงินเดือนพนักงาน 5%เพื่อเอาไปเป็นงบประมาณช่วยทหารที่ชายแดนอีก สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ภายในมันหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ของเขาก็น่าเห็นใจนะคะ แต่พอพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองที่ถูกหลอกไปเนี่ย ดิฉันไปเจออีกบทวิเคราะห์หนึ่งที่น่าสนใจและน่ากลัวมากจากเพจคุณโทมัสอ่านเกมโลก เขาชี้ให้เห็นสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าวงจรอุบาทของเงินพวกนี้ มันคืออะไรคะ
ครับ ประเด็นนี้เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้เราเห็นภาพทั้งหมด และมันน่าเจ็บปวดมากครับ เขาวิเคราะห์ว่าเงินที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปจากคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของคนแก่ หรือเงินที่คนธรรมดาหามาทั้งชีวิต เงินเหล่านั้นจำนวนมหาศาลถูกลักลอบนำกลับเข้ามาฟอกในประเทศไทยเราเองนี่แหละครับ
ฟอกในไทยด้วยวิธีไหนคะ
ผ่านหลายหลายช่องทางเลยครับ ตั้งแต่การเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์หรูๆ แบบเหมายกชั้นจ่ายเป็นเงินสด การเข้ามาตั้งบริษัทบังหน้าทำธุรกิจต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเข้ามาปั่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของเรา เพื่อเปลี่ยนเงินสีเทาให้กลายเป็นเงินที่ขาวสะอาดและถูกกฎหมาย
เดี๋ยวสิคะ ฟังแล้วมันน่าโมโหมากนะ คือเขาขโมยเงินเราไป แล้วก็เอาเงินของเรากลับมาฟอกในบ้านเราเนี่ยนะ
วงจรมันยังไม่จบแค่นั้นครับ พอมันฟอกจนขาวสะอาดแล้ว เงินส่วนหนึ่งอาจจะถูกใช้เป็นท่อน้ำเลี้ยง หรือเงินบริจาคให้กับนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลบางกลุ่ม เพื่อแลกกับการทำเป็นมองไม่เห็น หรือช่วยอำนวยความสะดวกไม่ให้การสืบสวนสอบสวนมันสาวไปถึงตัวการใหญ่ได้
อือหือ
ส่วนเงินอีกก้อนหนึ่งที่ฟอกแล้วก็ถูกส่งออกไปเพื่อซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกองกำลังในประเทศเพื่อนบ้าน
พอจะเดาตอนจบได้เลย อาวุธพวกนั้นก็ถูกนำกลับมาใช้ยิงใส่ทหารเราที่ชายแดน ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือวงจรที่สมบูรณ์แบบและน่ากลัวที่สุดคือ โจรปล้นเงินเรา เอาเงินมาฟอกในบ้านเรา เอาเงินที่ฟอกแล้วมาซื้ออิทธิพลในบ้านเรา แล้วก็เอาเงินส่วนที่เหลือ ไปซื้ออาวุธกลับมาทำร้ายเราอีกที มันเป็นวงจรปิดที่หมุนวนทำร้ายเราเองได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ
โอ้โห ฟังแล้วมันอึ้งไปเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องคนไทยโดนหลอกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือปัญหาความมั่นคงของชาติที่ซับซ้อนและกัดกินเราจากข้างในเลยทีเดียว สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ มันชัดเจนมากว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ มันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาที่ชายแดน แต่มันคือสงครามยุคใหม่ที่ซับซ้อนมาก เป็นการต่อสู้กับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นอาวุธ มีผลประโยชน์มหาศาลเป็นเดิมพัน และยังเกี่ยวพันไปถึงเกมการเมืองของมหาอำนาจอีกด้วย
ซึ่งเป็นผลมาจากแรงกดดันของจีน เราได้เห็นการใช้ยุทธศาสตร์สงครามไฮบริดที่ชายแดนกัมพูชา และการพลิกเกมด้าน narrative ของไทยที่ชาญฉลาดมาก และเรายังได้เห็นท่าทีของมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน ที่ต่างก็เล่นเกมของตัวเอง โดยเปิดทางให้ปฏิบัติการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เพื่อผลประโยชน์ของแต่ละฝ่าย
แต่ทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ไว้ให้เราได้คิดต่อ
การทลายรังโจรที่อยู่นอกบ้าน อย่างที่ KK Park หรือที่ปอยเปตอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นและถูกต้องแล้วนะครับ แต่บทวิเคราะห์เรื่องวงจรอุบาทว์ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ มันกำลังชี้ให้เห็นว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่กองกำลังที่ชายแดน แต่อาจจะเป็นรังโจรอีกรูปแบบหนึ่ง ที่อยู่ในรูปของเครือข่ายการฟอกเงิน และอิทธิพลทางการเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านของเราเอง คำถามคือ สงครามที่ชายแดนเราอาจจะชนะได้ด้วยอาวุธ แต่สงครามกับศัตรูที่มองไม่เห็น ซึ่งแฝงตัวอยู่ในระบบของเราเองแบบนี้ เราจะต่อสู้กับมันได้อย่างไร